โอ้โห โอ้โห สุดๆ แล้วมันจะมีรูปวิ่งรูปเดียวที่นี่แหละ
ไม่เคยมาเลยอยากมาไงบอกใครมาให้ชวนด้วย
ไปครับวันนี้ทริป กิ่วฝิ่นป่าเมี่ยงครับ
บรรยากาศดีเนาะ
แม่หน้าดำขนาดกู
บรรยากาศดี
ช่วงนี้โดนของเหรอ
ฮะ
ภาพสั่นไหม
ไม่สั่นไม่สั่น
สดมาอยู่ยังสดมาอยู่ ปิกเตอร์ฮาว่าคิงปิกเตอร์ปัจจัยฮากลัวคิงเพอแต่ฮาเป็นห่วงเหตุการณ์เมียคิงโพดเฟสด่าคิงตึงวันตะกี้ฮะกะหันมันโพดแจ้งโพดด่าปิกไปกินเข้าแรงกับเมียคิงเตอร์นะก็ต้องเป็นห่วงหมู่ฮะก็ต้องเป็นห่วงหมู่ฮะ ลึกแต่ปะคิงตึงลึกแต่แต่ปะ ลึกแต่นะคิงตึงลึกแต่แต่นะ ขนาดเมียด่าคิงโตว่ายังสดมาอยู่ ยังสดมาอยู่ยังสดมาอยู่พอเตอะฮาว่าคิงพอเตอะคิงจะไปกินเยอะเมียคิงจะมาต้วยหาตะกี้เมียคิงก็โทรมาหาห้ามันถามว่าไอ้หน้าหมาในชวนผัวห้าออกบ้านมันโพสเฟซบุ๊กด่าคิงตึงวันหากินเหล้าบ่ลำห้าบ่ใครกินกับคิงลึกแต่ปะคิงตึงลึกแต่แต่ปะ ลึกแต่นะคิงตึงลึกแต่แต่นะ ขนาดเมียด่าคิงโตว่ายังสดมาอยู่ ยังสดมาอยู่ยังสดมาอยู่ เมียด่ายังมาอยู่มันไปฉีดโบท็อกลอกฝ้าผ่าหูคิงยังโสดมาอยู่คิงนี้ตึงลึกแต่นามันไปแปลงนมใหม่แกนใหญ่แล้วหัวหมูคิงยังโสดมาอยู่คิงนี้ตึงลึกแต่นามันไปเสริมดังหมดสตังค์เป็น30,000คิงยังมาอยู่บ้านคิงยังโสดออกมา ลึกแต่ปะคิงตึงลึกแต่แต่ปะ ลึกแต่นะคิงตึงลึกแต่แต่นะ ขนาดเมียด่าคิงโตว่ายังสดมาอยู่ ยังสดมาอยู่ยัง สดมาอยู่ เมียด่ายังมาอยู่
นี่ก็อยู่ ไม่ด่า
เมียด่ายังมาอยู่
นี่ก็อยู่ ไม่ด่า
ลึกแต่ปะ แต่ปะ ลึกแต่นะ ลึกแต่นะ ขนาดเมียด่า ด่าคิงตะว่า ยังสดมาอยู่
เบาเบา
มาอยู่
อันเนี้ย
สดมาอยู่ เมียด่ายังมาอยู่
วิ่งทะลุจังหวัดนะครับตอนนี้ สุดยอดมากครับ ตรงป้ายด้วยนะครับตรงป้ายด้วยตรงป้ายด้วย ตรงป้ายนี้ก่อนครับ ป้ายนี้ก่อน ลำปาง ลำปางลำปางลำปาง อ้าวข้ามลำปางไปเลยจ้า ข้ามเขตแล้ว หันหน้ามา
โอ้ย
เชียงใหม่เชียงใหม่ ไปลำปางแล้วนะครับ ไปลำปางแล้วนะครับ ไปลำปางแล้วนะครับ
แม่กำปองค่ะ
ไปวิ่งไป โอ้เห็นไหม ที่ไหนจ้าตรงนี้ที่ไหนจ้า
อยู่ที่กิ่วฝิ่น อยู่ที่กิ่วฝิ่นสวยมาก เอง
เห็นไหมครับ
แต่ก็ไม่มันยังไม่เห็นหมอก
ลึกแต่ปะคิงตึงลึกแต่แต่ปะ ลึกแต่นะคิงตึงลึกแต่แต่นะ ขนาดเมียด่า ด่าคิงตะว่ายังสดมาอยู่ ยังสดมาอยู่ยังสดมาอยู่ ปีกเตอฮาว่าคิงปีกเตอปัจจัยฮักกัวคิงเพอแต่ฮาเป็นห่วงเหตุการณ์เมียคิงโพดเฟสด่าคิงตึงวันตะกี้ฮักกะหันมันโพดแจ้งโพดด่าปิ๊กไกินข้าวแรงกับเมียคิงเตอนะบ่ต้องเป็นห่วงหมู่ฮะบ่ต้องเป็นห่วงหมู่ฮะ ลึกแต่บะคิงตึงลึกแต่แต่บะ ลึก
ป่าเมี่ยง ฝั่งลำปางเมืองปานครับ ป่าเมี่ยงทั้งนั้นครับ เมี่ยงเมี่ยง นี่เมี่ยงเมี่ยงท่านดูเมี่ยงนะครับ เนี่ยนี่ก็เมี่ยงชเวบงัวต่างนะครับต่างเมี่ยงนะครับ ผมงัวต่างเมี่ยง ก็มาเลยครับใกล้ๆไปครับเดี๋ยวจะได้เสียงเข้านะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าผานัดพบผานัดพบเป็นว่าประมาณ150 ปีที่ผ่านมาชาวบ้านก็จะมารอกันที่หน้าผานี้ เป็นจุดนัดพบของพ่อค้าที่เพิ่นจะนำข้าวสารอาหารแห้งเข้ามาในบ้านป่าเมี่ยงนะครับ แล้วก็เปิ้นจะเอาเมี่ยงเนี่ยแหละเป็นข้าวเป็นป่าแห้งเป็นอย่างนี้นะครับ จุดนี้เลยเป็นจุดที่เขาว่าผานัดพบครับผม
เมียด่ายังมาอยู่ มันไปฉีดโบท็อกลอกฝ้าผ่าหูขี้ยังโสดมาอยู่คิงนี้ตึงลึกแต่นา มันไปแปลงนมใหม่แก้มใหญ่แล้วหัวหมูขี้ยังโสดมาอยู่คิงนี้ตึงลึกแต่นา มันไปเสริมดังหมดสตังค์เป็น30,000คิงยังมาอยู่บ้านคิงยังโสดออกมา ลึกแต่บะคิงตึงลึกแต่แต่บะ ลึกแต่นะคิงตึงลึกแต่